ไปปลูกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ ก็ใช้เวลานานพอสมควรเป็นปกติแล้ว เพราะว่ามันเป็นงานหัตถกรรมที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนมากนะครับ ของผมเนี่ยจะเป็นการปลูกแบบ fue ก็คือเจาะกราฟผมออกมาแล้วก็ปลูกข้างหน้านะครับ เริ่มตรวจร่างกายเจาะเลือดตรวจร่างกายเป็นปกติอยู่แล้ว เวลาที่จะทำอะไรเกี่ยวกับ การผ่าตัดนะที่มันมีเลือด ไอ้นี่มีเลือดแน่นอน ก็ต้องแบบตรวจร่างกายให้เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรแล้วก็ ไป วาดไรผม ก็คือกำหนดพื้นที่ในการปลูกนั่นเองว่าแบบคนไข้เนี่ยต้องการแบบไรผมแบบไหน เป็นทรงไรผมอะที่ที่เราต้องการอะจากที่มันแหว่งเข้าไปอะเราต้องการปลูกให้มันเป็นแบบไหนครับ ก็มีหลายแบบแล้วแต่จะเลือกเลยบางคนก็ เว้าบางคนก็ตรงบางคนก็โค้งก็แล้วแต่รูปหน้าของแต่ละคนนะครับ แล้วจากนั้นก็จะ เริ่มทำการ เจาะเอารากผมออกมาจากข้างหลังนะครับ จากข้างหลังตรงท้ายทอย พอดีอันนี้เขาปิดผ้าไว้ก็เลยไม่เห็นแผล แผลมันก็จะเป็นเป็นรูๆเป็นรูๆที่เจาะออกมานะครับ ของผมเนี่ยตอนทำเสร็จเนี่ยถามหมอประมาณ สองพัน กว่ากราฟกว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะ อาจจะตีว่า สองพันห้าร้อย แล้วกัน ประมาณนั้น ของผมเริ่มเจาะ ประมาณบ่ายโมง เสร็จเนี่ย ประมาณสี่โมงครึ่ง ก็ รวมๆแล้วก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่ง ในการเจาะ เวลาเจาะก็คือนอนคว่ำหน้าลงไปบนเตียงครับ แล้วก็เจาะ เอาออกมาทีละกราฟ ทีละกราฟคือทีละเส้น จนกว่าจะได้มากพอที่คำนวณไว้นะครับ ว่าเราจะปลูกข้างหน้าเท่าไหร่ จากนั้น คุณหมอก็จะทำการเตรียมกราฟผมที่ได้ ก็คือไอ้พวกรากผมที่ถอนออกมาเนี่ย ปลูก คือเอาเซลล์รากผมที่เอาออกจากข้างหลังมาแล้วเนี่ย เอามาปลูกข้างหน้าเนี่ย ในพื้นที่ที่เราต้องการเนี่ย เริ่มประมาณ ห้าโมงเย็น เสร็จ ประมาณ สามทุ่ม สามทุ่มครึ่ง ห้าโมงเย็นเสร็จประมาณสามทุ่มครึ่งใช่ โห นานานเลยคราวนี้ ก็นอนหงายแล้วก็ คุณหมอก็จะทำการปลูกกับทีมงานก็จะเอา มาปลูกเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้ นี่คือแผล สดๆร้อนๆที่เพิ่งปลูกมา ไอ้ที่ ไอ้ที่เห็นที่มันมันแหว่งเป็นช่องไปเนี่ยคืออันนี้คือเขาโกนตรงไรผมออกนะครับ เพื่อให้มันมันง่ายต่อ ต่อการดูแลครับ คือที่เห็น ที่เห็นเอาทำไมมันแหว่งไปแบบนี้ก็คือเขาโกนออกตรงข้างๆนะครับ แผลก็ประมาณนี้ อันนี้คือแผลที่เพิ่งทำเสร็จๆร้อนๆเลย ส่วนข้างหลังพอดีเขาปิดไว้นะครับ ก็เลยไม่เห็น ก็พรุ่งนี้มีล้างแผล ล้างแผลก็คือล้างข้างหลังแล้วก็ข้างบนนี่แหละ หนึ่งครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นก็ ไม่ได้ไปอีก ก็ดูแลตัวเอง ตามคำแนะนำของเขานะครับ วันแรกก็ นอนหัวสูง เอาอะไรรองคอเพื่อไม่ให้แบบไปเราไปนอน เราไปนอนทับตรงช่วงช่วงข้างหลังที่ที่มันโดนเจาะไปเนี่ยครับ คือตอนนี้มันยังมีฤทธิ์ยาชาอยู่ แต่หลังจากหลังจากที่มันหมดฤทธิ์ยาชาเนี่ยมันจะคืนนี้มันจะแบบโอ้โหเหมือน ใครมาบีบหัวแบบอย่างหนักแน่นอน เพราะว่ามันต้องระบมมากๆ แต่ก็ คำแนะนำก็คือ ทานยา ทานยาไปเลยก่อนที่มันจะปวด หมดฤทธิ์ คือยาพาราเนี่ยมันประมาณ เอ่อสี่ชั่วโมงถึงหกชั่วโมงใช่ไหม พอหมด สี่ชั่วโมงถึงหกชั่วโมงก็ใส่ต่อเลยเพื่อที่แบบ คุมไว้นะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะทีเดียว ไม่งั้นนี่โอ้โห น่าจะทรมานน่าดู ตอนทำนี่ถามว่าเจ็บไหม มันก็เหมือนกับพวกการถอนฟันหรืออะไรแบบนี้นะครับ คือ ช่วงที่เจ็บก็คือ ตอนฉีดยาชาเจ็บจริง คือเจ็บจนแบบ <laughs> สั่นงี้เลยนะ แต่มันก็ทนได้แหละ แต่มันก็ถามว่าเจ็บไหมนี่คือเจ็บเลย แต่หลังจากผ่านการฉีดยาชาก็ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนฉีดอะเจ็บแหละ เหมือนเหมือนทำทุกๆอย่างแหละ มันตอนฉีดยาชาเจ็บจริง อันนี้ก็เจ็บเหมือนกัน แต่ก็ ทนได้อยู่ดี แต่ถามว่าเจ็บไหมน่ะเจ็บ คร่าวๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยว follow up กันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีแค่นี้ก่อน โอ้โห เหนื่อยมาก ต้องขอบคุณทีมงานและคุณหมอนะครับ คือมันเป็นงาน ที่ละเอียดอ่อนแล้วก็แบบ เหนื่อยนะ เอาจริงๆแบบมัน ทำนานแล้วก็แบบต้องค่อยๆทำอะครับ แล้วเรามา follow up แล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ